เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yuzei Akatsuki นะครับ วันนี้นะครับทาง Yu-Gi-Oh! Official นะครับได้ประกาศการ์ดที่จะออกมาในบล็อกใหม่อย่าง Terminal World สาม ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ โดยประกาศออกมาแล้ว สอง ธีม นั่นก็คือ Stellar Knight กับ X-Saber สิ่งที่ทำให้ผมว้าวมาก ๆ เลยก็คือ X-Saber กลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้มีของเสริมมานานมาก ๆ แล้ว โดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ deck X-Saber ให้ทุกคนได้รู้จักกันแบบคร่าวๆ เผื่อเพื่อนๆที่เพิ่งจะมาเริ่มเล่นได้ไม่นานเนี่ย จะได้ทำความรู้จักกับ deck นี้นะครับ เผื่อมีความสนใจในแนวทางการเล่นของ deck นี้เนี่ย จะได้เตรียมตัวที่จะเสียทรัพย์กับ deck นี้นะฮะ X-Saber เนี่ยออกมาครั้งแรกกับบล็อก Duel Terminal หนึ่ง Synchro Awakening โดยการ์ดที่ออกมาเนี่ยจะมีแค่ ห้า ใบนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าบล็อก ดี ที หนึ่ง เนี่ยเป็นเหมือนกับปฐมบทของซีรีส์ Duel Terminal เพราะฉะนั้นการ์ดที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ ต่อมา X-Saber เนี่ยก็ออกมาอีกครั้งกับบล็อก ดี ที สอง Invasion of Worm จากนั้นเนี่ยก็มีของเสริมออกมาเรื่อยๆนะครับในบล็อกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Tournament Pack สองพันสิบ Volume สาม Rejump Edition สี่ Extra Pack Volume สี่ Duel Terminal Sacred Star Knight Duelist Box สองพันสิบสอง Duel Terminal Chronicle หนึ่ง Chapter of Awakening Duelist Edition Volume สี่ Advanced Tournament Pack สองพันสิบสี่ Volume สาม Worcester เอส พี Raging Master Structure Deck Master of Pendulum Advanced Tournament Pack สองพันสิบหก Volume สี่ Tournament Pack สองพันสิบสี่ Volume สี่ สำหรับ Deck X-Saber นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะเป็น deck ที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมีของเสริมจากฝั่ง ที ซี จี ในบล็อก Extra Pack เนี่ยมันก็ทำให้ deck ดูน่าสนใจมากขึ้น การ์ด monster หลักๆของ X-Saber ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ X-Saber Umbellum X-Saber Pachu Double X-Saber Guarder Strike Double X-Saber Full Helm Knight Double X-Saber Blockguard Knight Double X-Saber Dark Soul Double X-Saber Foretold Double X-Saber Laticula Double X-Saber Gotham และ Missing X-Saber Invoker โดยทีม X-Saber เนี่ยจะมีแนวทางการเล่นโดยการ Spam Monster นะครับเพื่อเรียก Synchro Monster เอฟเฟกต์การ์ดตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นแนว discard หรือว่า dis มือฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยจะมี combo เน้นไปที่ X-Saber Foretold กับ Laticula แล้วก็ Gotham นะครับ ด้วยการที่เอฟเฟกต์ของ X-Saber เนี่ยมันไม่ได้ once per turn หรือว่า turn ละครั้งนะครับ มันทำให้สามารถทำ loop dis มือได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะของทีม X-Saber ที่กำลังจะออกใหม่ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ส่วนตัวคิดว่าการ์ดใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็คงจะเป็นการ์ดที่เอ่อเป็น engine หรือว่าเป็นการ์ดที่เร่ง speed ในการ discard ให้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ Deck X-Saber นะครับ ไว้พอการ์ดใหม่ spoil ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ